ไอ้ติงติงไอ้ติงติงติงไอ้ติงติงติง
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
ใครชื่อโอเกตยกมือ
โอ้โห โอ้เก่ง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 อืม ใครชื่อออเกตแล้วโอ้
ใคร เอา เอาใครดื้อยกมือ
เอา
เอา
อืมเอาอะไรอะไรเอาอะไร
อืมเอาเอาเอา
อ่ะ ยิ้มอย่างเดียวเลยนะเรา
อืม
เออ ยิ้มอย่างเดียวเลยค่ะ
ไม่เอาแล้ว
หนูยิ้มอย่างเดียวเลยค่ะหนูใส่รองเท้าสวยจังเลยน่ารักจังเลย ฮะ
อืม
อะไรเหรอ อันไหน ใคร หืมใครแต๋วเหรอแต๋วไหนเรียกแต๋วดิ
จึ๊ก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 
จึกจึก
จึ๊กจึ๊ก
เออเรียกแต๋วก่อนแต๋ว แต๋วเร็ว
ไปเดียวไป
จะไปไหนอ่ะ หืม
นะ
จะไปไหนคะ ไปไหนคะ
เดินมัวนี่
อะยายแต๋วอาบน้ำเหรอยายแต๋วอาบน้ำแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อเช้า อืม อ๋อยายแต๋วไปซื้อเวนนิสซักผ้า
อืม ไป
โอ้จ้าน้องอยู่นี่ <laughs> จ้ามาแล้วจ้ามาแล้ว ฮะ <laughs> ไหนจ้า ฮะ จ้า เออ จ้า หยิบเลยหยิบเลยหยิบเอง เออเก่ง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  เก่งแล้วค่ะ อืม อืม เก็บเก่งแล้วค่ะ <laughs> ใครเนี่ยเอ้า อะใครเนี่ยหืมเอ้า <laughs> ยิ้มอย่างเดียวเลย อารมณ์ดี ใช่ไหม โอเคอารมณ์ดีค่ะ หืม เกตอารมณ์ดีค่ะ ใช่ไหม <laughs> อารมณ์ดีใช่ไหม <laughs> โอเค เกตขาเราเกิดวันเดียวกันนะวันที่เก้านะ <laughs> เก้าพฤษภาวันเดียวกันนะเออเป็นเพื่อนกันนะ เป็นเพื่อนกันไหมเป็นไหม เออเป็นไหม เป็นไหม ร้อนน่ะตรงนั้นน่ะมานี่เร็ว
มาทางนี้มาทางนี้
เร็ว มาทางนี้ทางนี้ มันร้อนลูก เร็ว มานี่เร็วร้อนร้อน เร็ว เออ เออมันร้อนอ่ะมันร้อนอ่ะ
ไหนอะไหน บอกว่าที่ก่อนเบี้ยนี่นี่อยู่นี่ไอ
อืม ไหน ไหน เออ
เบี้ย
<laughs> หืม
เบี้ยไหน ไหนอยู่ไหนว้ายว้ายว้าย
ไปเอาตรงนู้น
เอาตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วย
ใช่เหรอ
เบี้ยเอาทำปากก่อน
โอ้ <laughs> โอ้ โอ
เอาแล้ว
้ เอาทำไมอีกอะ
แล้ว
ฮะ จะอุ้มไปไหน
อืม
ว่ายร้อนร้อน โอ้โหเหงื่อ
ถุงเท้ารองเท้าไม่ซักกับอันดา
อ๋อ อ๋อเอา โอ้จ้า จ้ามาหาน้องเหรอฮะ อ้าว นี่น้องอยู่นี่ <laughs> น้องยิ้มอย่างเดียวเลยน้องอ่ะฮะจ้ากินข้าวยังอะเราตอนเช้าอ่ะ เอา อ๋ออ้อนจังเลยนะจาเนี่ยฮะ กัด ไอ้ไก่อ่ะเออเกตเหรอ <laughs> เออเกตเหรอ จ้าไหนน้องอ่ะ จ้ามันอ้อนใช่ไหม
เรียกจาดิเรียกจาดิ
จ้า เอาจ้าก่อนเดี๋ยว จ้า จ้า